วันนี้เราจะมาสาธิตการซ่อมถังกรองทรายนะครับ ตัวถังจะเป็นไฟเบอร์กลาส ก่อนที่เราจะทำการซ่อมรอยรั่ว เนื่องจากเกิดตามดนะครับ เราจำเป็นต้องเอาน้ำออกจากถังให้หมดก่อน ไม่ให้เกิดความชื้น แล้วเราก็ต้องเป่าไล่ความชื้นด้วย เป่าลมร้อนครับ เป่าลมร้อน เป่าตัวไฟเบอร์สีเขียว เพื่อไล่ความชื้นออกทั้งหมด ส่วนที่ต้องระวังคือคอถัง เพราะคอถังรุ่นนี้จะเป็นพลาสติก ส่วนตัวถังจะเป็นไฟเบอร์กลาส เพราะฉะนั้นเวลาเป่าอย่าให้โดนส่วนของคอถังมากนักครับผม หลังจากนั้น ชั้นแรกเราจะใช้เป็นโคชเจลนะครับ โคชเจลคือเรซินอีกตัวหนึ่งแต่จะมีลักษณะเป็นเจลไม่ไหลลื่น ก็คือจะจับตัวกันเป็นก้อน วิธีการใช้ก็คล้ายๆกันกับเรซินปกติ เพียงแต่ว่ามันจะเป็นเจลนะครับ ใส่เข้าไป หลังจากนั้นเราจะต้องผสมโคบอลต์เข้าไปประมาณ 1% นะครับ โคบอลต์จะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ใส่เข้าไปสัก3หยดนะครับ แล้วก็ คนให้เข้ากัน ผสมให้เข้ากันก่อน ให้มันได้สีประมาณสักชมพูอ่อนๆนะครับ ต้องคนให้เข้ากันนะครับ แต่ผสมทิ้งไว้ไม่ได้นะครับ เพราะมันจะแห้ง หลังจากคนจนเข้ากันดีแล้ว ให้เราใส่ เร่งแข็ง 1% เหมือนกันครับผม ตัวเร่งแข็งปฏิกิริยาเร่งแข็งตัวนี้จะทำให้เรซินแห้งเร็ว ก็ใส่ประมาณสัก 10% ครับ ถ้าเราใส่มากจนเกินไปมันจะแห้งเร็ว แล้วมันจะแตกนะครับ แต่ถ้าเราใส่น้อยไปมันจะแห้งช้าอาจจะต้องใช้เวลารอเป็นวัน หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากัน ต้องคนให้เข้ากันนะครับ ถึงจะเอาไปใช้งานได้ หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปป้ายที่รอยรั่ว ถังกรองใบนี้มันจะรั่วบริเวณคอถังรอยเชื่อมระหว่างคอถังกับตัวถังนะครับ มันจะเป็นตามดเวลาเดินเครื่องจะมีน้ำรั่วออกมา ตัวโคชเจลตัวนี้จะเป็นตัวไปอุดรอยรั่วทั้งหมดก่อน คุณสมบัติมันจะต่างจาก เรซินธรรมดาอยู่นิดหน่อย ตรงที่ว่าเวลาเราพอกมันจะอยู่กับที่จะไม่ไหลนะครับ เหมาะสำหรับงานขึ้นรูปเบื้องต้น หรืออุดรอยรั่ว นี้เราก็จะต้อง ใช้แปรงทาให้ทั่ว ถังกรองใบนี้มันรั่วด้านบน ผมจะ แก้ด้วยการพอกด้านบนทั้งหมดนะครับ เราก็จะเริ่มต้นทาให้ครบรอบ ส่วนที่ต้องระวังก็คือ คอถังที่เป็นเกลียวสีดำเราอย่าให้เรซินไปโดนมันมากนักเพราะเวลาเรซินมันแข็งตัวขึ้นมามันก็จะขวางเกลียวทำให้เราหมุนฝากลับไปไม่ได้ ชั้นนี้ของโค้ดเจลไม่จำเป็นต้องใส่ตัวใยแก้วนะครับ ใยแก้วเอาไว้ใช้ชั้นที่2แต่เราก็ต้องทาให้ทั่ว ใจเย็นๆครับ ในชั้นนี้มีเวลาเหลือเฟือ เพราะว่าน้ำยาที่ผมใช้ผมก็ใช้เวลาแห้งประมาณ30นาทีนะครับ ในชั้นนี้มันก็ตัวน้ำยามันจะไม่ไหลไปไหนเลย โอเคครับหลังจากน้ำยาตัวโค้ดเจลเริ่มแห้งเราก็ต้องมาแก้ในส่วนที่มันล้นลงไป ส่วนที่มันไปติด เกลียวพลาสติกสีดำ ในขั้นตอนที่ยังแห้งไม่สนิทเราต้องขูดออกทั้งหมดนะครับพอมันแห้งมามันจะต้องสกัดออกนะครับ ซึ่งมันจะมีผลกระทบ โอเคหลังจากชั้นแรกเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาผสมเรซิน เรซินที่ผมใช้จะเป็นเบอร์ F400 ซึ่งผสมโคบอลต์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนผสมเราจะใส่เรซินเข้าไปประมาณสัก ครึ่งลิตรครับ เทลงไปครึ่งลิตร จากนั้น เราจะใส่ เร่งแข็งประมาณ 10% เหมือนกัน ในส่วนของเรซินตัวนี้ไม่ต้องผสมโคบอลต์แล้วนะครับเพราะว่าเบอร์ F401 เขาผสมมาแล้ว ใส่น้ำยาไป 10% ครับ 10-15% นะครับไม่เกินนี้ โอเคถ้าเป็นผมตวงก็ประมาณ2ฝานะครับ จากนั้นก็คนให้เข้ากันมัน เรซินถ้าเกิดเราใช้ สำหรับทาแค่นี้เราไม่ต้องใช้เครื่องปั่นนะครับ ใช้คนเอาเฉยๆก็พอละ คนให้เข้ากันครับ สังเกตสีนะครับเวลาเราคนเข้ากันเรียบร้อยแล้ว ความเหนืดของมันจะต่างออกไป พอเรายกที่คนขึ้นมาดู มันจะต้องมีการไหล ทำไมครับมันจะไหลมากขึ้น อย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับหลังจากนั้นก็ใช้แปรงทาให้ทั่ว ทาให้ทั่วครับผม เราจำเป็นต้องทาให้ทั่วแล้วก็ใช้ใยแก้วมาโปะทับอีกทีหนึ่งนะครับ ในชั้นนี้ก็เพื่ออุดรอยรั่วชั้นที่2แล้วก็ เพิ่มความแข็งแรงด้วยใยแก้วนะครับ ทาให้ทั่วครับ น้ำยาเรซินตัวนี้มันจะไหลนะครับ มันจะเป็นคล้ายๆกับน้ำมันจะไหล และกลิ่นค่อนข้างฉุน แนะนำมือใหม่ให้ใส่หน้ากากด้วยนะครับ เช่นเดิมครับ สิ่งที่ต้องระวัง เราต้องไม่ให้เรซินไปโดนกับคอถังนะครับ โอเค ใยแก้ว อันนี้ผมก็ตัดมาเป็นแผ่นนะครับ ประมาณสัก 20 คูณ 30 โปะลงไป โปะให้ทั่วถังครับ ตัวใยแก้วตัวนี้จะเป็นตัวเดียวกันกับที่สร้างถังตัวนี้ขึ้นมาถังตัวนี้ก็เป็นไฟเบอร์กลาสเหมือนกันครับ จะถูกหล่อมาด้วยลักษณะแบบนี้ แต่ตอนขึ้นรูปก็จะขึ้นมาเป็นผืนใหญ่ พอปูครบแล้วนะครับ อย่างนั้นเราก็จะมาทาเรซินทับอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน เพื่อให้ใยแก้วอุ้มตัวน้ำยาเรซินเอาไว้ ก็ต้องไล่ทาไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไล่ฟองอากาศไปในตัวในเวลาเดียวกันนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องใช้ความชำนาญพอสมควรนะครับ ในการซ่อมถังลักษณะนี้ ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าอายุการใช้งานมันจะนานไหม อยู่ได้ถึงปีหรือเปล่า ผมเรียนอย่างนี้ครับ เนื่องจากน้ำยาตัวนี้กับใยแก้วก็คือส่วนประกอบเดียวกันกับถังกรอง การที่เราซ่อมลักษณะนี้ก็จะทำให้มันมีอายุใช้งานได้อีกนานมาก อายุพอๆกับตัวถังเองเลยด้วยซ้ำ ถ้าเกิดถังไม่แตกหรือไม่ระเบิด ก็จะอยู่อย่างนี้ได้อีกเป็น 5-10 ปีเลยครับถ้าเทียบกับการที่เราต้องเปลี่ยนถังกรอง วิธีนี้ถือว่าประหยัดไปได้เยอะมากครับ ก็ไล่อากาศออกไปเรื่อยๆนะครับ เราจะทำอย่างนี้อยู่ประมาณ 3 ชั้นนะครับ ชั้นแรกเป็นโค้ดเจล ชั้นที่2เป็นใยแก้ว หลังจากใยแก้วชั้นนี้แห้งปุ๊บก็จะเป็นชั้นที่3 โปะอย่างนี้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นหน้างานที่พัทยานะครับ ระหว่างทางที่ผมจะไปทำงานที่ระยอง พอดีลูกค้าเขาเจอผมมาทางเพจบริษัท ซึ่งนานๆจะมีคนรู้จักผมทางเพจบริษัทสักทีหนึ่ง ก็เลยจะต้องมาทำให้เป็นกรณีพิเศษ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผลงานของผมด้วย ถ้าใครมีเวลาก็ไปเยี่ยมชมบริษัท สกายวอล์คเกอร์พูล ของผมในเพจ Facebook ชื่อบริษัท สกายวอล์คเกอร์พูล ครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ อันนี้เป็นชั้นที่แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณ 4 ชั่วโมงก็สามารถเปิดใช้งานถังกรองได้เลยนะครับ อายุทนทานแน่นอน อยู่ได้อีกชั่วกาลนาน ขอบคุณครับที่รับชมผลงาน บริษัท สกายวอล์คเกอร์พูล ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ